ไม่ใช่
เออเออเออ
เฮ้ยกูเจอใครเนี่ย
มามามา
กูเจอกับโอเคไม่ใช่เพื่อน
กูกูอยู่คนเดียว
เฮ้ยกูอยู่ห้องวีเลยอะ
กูกล่องซี ไอ้เชี่ยตอมมึงวะเนี่ยข้างหลังอะ
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
เปิดมากูอยู่กูด้านล่าง
กูไอ้ดิว
ดิวก็มีแค่กูกับมึงเนี่ยสองคน
ดิวอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านที่มันมีห้องวีอะมีมีเพื่อนอีกคนนึง
ของพยาบาล
ไอสัตว์เหมือนกันเป๊ะเลยเฮีย ใช่เดินด้วยตอมมีกล่องมาปั่นเฮ้ยมีกล่องก็เฮียแล้วมีเครื่อง นี่ไกด์กูชอบแอบกูชอบแอบในไอ้หุ่นมนุษย์หิมะ
เออแบบ อ๋อดิวแต่มันไม่ค่อยเนียนอะดูแล้ว
เพราะมันขยับได้อะ
มันเนียน
มันขยับได้ใช่เอาไอ้เหี้ยเพื่อนกู
โอเคกลับไอ้เฮียไปไอ้เฮียเข้าเลยสันต่อแล้วรอเฮีย
ทำเครื่องพัง โอ้
ไอ้ดิว
มันมาแล้ว เชี่ยมาแล้วกูโดนอยู่
งั้นไปปั่นต่อ
ไอ้ดิว
โอ้ยโดนด้วย วิ่งตัวอย่างนี้
ช่างแม่มันปั่นต่อเลย
เดือตัวอย่างนี้ โอ้ย
มาแล้ว
เดือตายแล้ว
มาแล้ว
อาการกูจุก
ช่างมันไม่ได้
อาการกูจุก
นี่มันมันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่มันอยู่ตรงนู้น
ตอมไปไหน
มันไปแล้ว
ไอ้ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวมาชิวกูหน่อยกูหลังมึงเนี่ย ได้ฮิวหรือใครนะ
ช่างแม่มัน
ใครเนี่ยใครเนี่ยฮิวหน่อย ฮิวหน่อย
เอ้ยกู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 มานี่มานี่ กายระวังหลังเวอร์นะเพื่อน
อย่าอย่าโปรดอย่าทำกูหลังเวอร์
เราเรา
มีมีได้บ้านกูซ่อมไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
พี่ชายอย่าได้ดู
เฮียนี่ก็จะขึ้นมาไอ้เฮีย
ไหนก็ซ่อมแล้ว
เอ้าเฮียอะไรเนี่ย
ถ้ากูทำพังกูขอโทษด้วย
เออพวกทำพัง
แต่เฮียโทมัสเมื่อกี้แม่งทำเครื่องพังไอ้เฮียแม่งมาหักกู
ช่างแม่งมันต้องวิ่งหรอกเอาให้เสร็จเลย
เฮ้ยดูหลังมึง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 
ไอ
ไป
เอาไอ้เฮียขวานไฟด้วยว่ะ
เฮ้ย
วิ่ง
ไอ้เฮียเอฟเอฟอะขวานไฟอะ
วิ่ง
ไอ้เฮีย
กูไม่รู้กู
เอา
กูอีกเลย
จะปั่นต่อ
เอาโดน
กูอีกแล้ว
กูไม่รู้จะปั่นต่อ
กูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนแฟนแฟนใครวะเนี่ย
กูอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว ไปแล้วไอ้ไก่กูวิ่ง
กูไม่รู้กูปั่นอยู่
อืมเห็นกูบอก ไม่ใช่แฟนใครวะ
แฟนกูแฟนกูขอโทษ
ไอ้เหี้ยแฟนโดนหน้ากู
ไอ้หิวก่อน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 
เอามามา
คนไหนคือตอมคนไหนคือดิวเนี่ย
กูคือคนที่เสื้อเขียว
กูใส่เสื้อคริสต์มาส มึงเดินทำเหี้ย
ขอโทษโทษ
เสื้อเขียวแบบเขียวเขียวเข้มอ่ะ
อ๋อแล้วอีกคนนึงใส่
กูใส่เสื้อคริสต์มาส
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ไอ้ตอมใส่เสื้อคริสต์มาสกูใส่เสื้อปกติ เอาให้เสร็จก่อนสั่นเร็ว
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องเพื่อนไปโดนไล่อยู่ ดิวดิวโอ้ หน้ากูเลยมาตามมาลากมาลากตีนมาเดี๋ยวมาลากตีนมา
อุ้ยโปรโมชั่นลักตีหน่อยเฮีย
อ้าวหอ อ้าวเอากายมาไล่มึงอะกาย
ไปตอมปั่นต่อข้างหน้า
ต่อไปเลยไปเลยคิดว่ามันมาห่างเลย
เพื่อตายช่างแม่มัน กูจะปั่น
หวานแม่งนะ
ไอ้เชี่ยกายมึงไม่น่าใช้ประทัดเลยเมื่อกี้ไอ้เชี่ยน่าจะเก็บมาใช้ตอนมันอุ้ม
ก็ทำให้ฉันได้รอบเดียวเหรอวะ
ทำเรามันวะ
แป๊บเดียว
ตื่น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  เดินผ่านตรงนี้ปะเดินผ่านใกล้
นั่นนั่น
อ๋อแม่งแขวนแล้ววิ่งไง
ๆอยู่นู่นนี่
ไปตอมวิ่งหลบก่อน
เอาวิ่ง
เดินเอาเดินเอาเดินเอามาแล้ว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 
เชี่ย กูไปช่วยนะกูไปช่วยเพื่อนนะกูไปช่วยเพื่อนนะ
ว่าอะไรใช่ไหม ว่าอะไรใช่ไหม
เพื่อนไปหามาแล้วเพื่อนไปหามาแล้วมันหามาแล้ว
เออคนแม่
จุกจุกกายมันกลับมันกลับมันกลับ
เอ้ยมันมันไปหามัน
เห็นแล้ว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 
กลับต่อ ไปตอม ไอ
ไอ้สัตว์ไอ้ โอ้ กูเหี้ยเลย
อ๋อ
วิ่งตามไป
มันมีเครื่องในบ้านอ่ะเครื่องในบ้านกูปั่นไปแล้วนะ
ไอ้ใครเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหเหี้ยแล้วเวลาตีล้มแล้วแม่งกาเครื่องระเบิดแม่มึง
ไอ้น้องต่อหน้ากูเลย นี่นี่นี่ มานี่อี
กูอยู่ในบ้านกลางมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อีเอออีเอา
ก็อยู่ที่แม่งโดนแขวนนั่นแหละ
มึงยังมาช่วยมันอีกเหรอแม่งโดนเพจ
ดิ้นไว้ดิ้นไว้ดิ้นไว้วัยรุ่นดิ้นไว้ดิ้นไว้จุกอยู่
หยุดไว้ วิ่งเดี๋ยววิ่ง
ดิ้น
เดี๋ยว
โอ้โหแม่งโดนละ มึงจะช่วยปะ
มันไม่เห็นกู มันไม่เห็นกู
<laughs> เลย
ไม่เห็นกูแล้วเอาไม่เห็นกูแล้ว
มันมา
มันไม่
ช่วยช่วยเลยปะ
มันหากูมันหากูมันหากูมัน
เห็นกู ไอสัตว์จบเกมมึงบอกเลยไอ้เหี้ย easy camp
ช่วยเลยช่วยเลย
กูบังขวานพระราชทานก่อนไอ้เหี้ย
ช่วยช่วยเลยช่วยเลย
<laughs> วิ่งแล้ว
มาอะไรเหี้ยวิชาขวานพระราชทาน
กู นี่กูเจอบ้านแล้วกูเจอบ้าน
ย่อย่อย่อกูจำได้เลยไอ้เชี่ยตอนแม่งขึ้นมาบนเนี้ยแล้วแม่งโดนขวาปลาใส่ปลาขวาน
กูเจอบ้าน โอ้ยเฮียเอ้ยมันโดนอีกแล้วอ่ะ
ปลาใส่หน้าเลยอะเอ้า อ่านต่อรอเหี้ยอะไร
ช่วยแม่งแล้วเฮียไม่ไหวแล้ว
มันว่าอุ้มนั้น
มันบอกอุ้มแต่มันจะมาอุ้มเราแทนไง
มันโมลี่แทนว่ะไอ้เหี้ย
เออตายแล้ว
หรอ
ใช่มันโรลิมันโมลิ
ใช่
เต็มหัวเลย
โห
อะไรตอมมาแล้วตอมมาแล้ว
โอ้เฮียมันอยู่ใกล้ๆกูเลย
ไอ้อันเดียวกันดิการแล้วอันเดียวกัน
หาหน้ากูมาเมื่อกี้
หน้าต่างหน้าต่างไม่มีให้กูเล่นเลยแล้วมันไล่ตอม
ลบกู อ้าโดนโอ้โห โคตรแม่น
ตอมดูกันเพื่อนกูปัดต่ออยู่
<laughs> กูบาดอยู่เพื่อนกูบาดอยู่
กูครึ่งหลอดแล้วตอมอย่าล้มได้สัตว์อ่า
ไอ้ตามกูโดนอีกแล้ว
มันมันมันอุ้มกูแล้ว พากูไปส่งกับเพื่อนที เยี่ยมนั่นแหละพากูไปส่งกับเพื่อนอย่าพากูไปที่อื่นขอร้อง
ฆาต ฆาตกรเช่นนี้แม่งโคตรตึงเลยสัส
สัตว์เสื้อไฟด้วยเหี้ย
ไม่ใช่ระวังเดี๋ยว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 
นี่กูปั่นอยู่เพื่อนกูปั่นอยู่
วิ่งแบบวิชาพระราชทาน
ทางอะเดี๋ยว
วิ่งวนแบบพระราชทานแล้ววิ่งกลับมาต่อพระราชทาน ตอมยื้อเพื่อน
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่จะเสร็จแล้ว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 
ตอนจาเฟสสองเดี๋ยวกูเข้าไปช่วย กูก็จะใส่รายการกูก็จะใส่
คือ เครื่องเครื่องนี้ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้
กูก็ใกล้ละ
เจ็บโอ้ยเจ็บโอ้โหไปพยายามมาเผา
ตอมยื้อไว้ จนเฟสสองแล้วเดี๋ยวกูไปหา
ต้มตาอย่าอย่าอย่าดึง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 
ไม่ดึงเราไม่ดึง กูดึงทีกูตายไอ้เหี้ย
เสร็จแล้ว มันตามกูแน่เดี๋ยวโอ้เชิด
สู้ๆนะจ๊ะ การฆาตกรไปไหนอ่ะ
เห็นแล้วเขาเขาเห็นออร่ามาอยู่ มันไปแถวๆเมืองมันวิ่งวนแถวๆ
เห็นตากูเห็นตาไข่พระราชทานออกมาอยู่
มันมันมันเฝ้ากูมันเฝ้ากูดิวดิว
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
เออเออมัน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 เดินวนแถวๆนี้แหละ
เจอเฟสสองพอดีเฮีย เอากูดึงไม่ลง มาไอ้เหี้ยขวานพระราชทานบอดี้บ็อก
เดี๋ยว
เออไอ้ตอมวิ่ง
กูบอกให้ไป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 มันไล่กูมันไล่กูกูบล็อกให้เพื่อนกูบล็อกให้เพื่อน
มาไล่ตอมว่ะ
กูหากูหาพวกไม้หลบก่อนไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยว
โอ้
ไอ้ตาไม่
เฮ้ยตอมลาก่อนเพื่อน
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันโมลี่กูได้เออช่างมัน
มันโมลิได้สองรอบเลยเหรอวะ
มันเอาโมลี่แดงมามั้งเนี่ย
ถ้าโมลี่โคตรเท่ เท่
เป็นการโมลิที่
โมลี่ได้อย่างเท่
เป็นไง
กูโดนซ้ำศพไปเยอะกูโดนซ้ำศพตายเลยเยอะ
กูหาเครื่องไม่เจอเลยใครไหนเฮียกูหิวให้มาไกล
เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวมันมาแล้วสัตว์วิ่ง เอออยู่อยู่นอกบ้านเลยแหละ นี่เสียงอยู่
ไอ้เหี้ยเครื่องไปไหนหมดอ่ะ
เหลืออีกสองเครื่อง
ในบ้านเปล่า
กระดานนี้แม่งมา
เออในในในบ้านน่าจะมีเครื่องนึงนะ เอ้ยเฮียแม่งทำไมอยู่มันอยู่ใกล้ๆกูเลยวะ
มันอยู่ไกลจากกูมาก
อะไรกันเจอละโอ้ชิต
โอ้กูเจอแล้วเครื่องนึง
ตายเรื่องแผง
มันเป็น first person มันไม่น่าจะเห็นกูหรอกมั้ง
มันน่าจะโมลี่ทั้งตีเลยนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เชฟเห็นกูแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจู
กูกลัวขวานมันน่าจะช้าที่ไหน
เอามันมองไม่เห็น
มันเหมือนเข้า
กลัวลูกเองมาไกลแต่กูกลัวโดนโมลี่
มันมันเข้ามันเข้าบ้านกลางมาแล้วเดี๋ยวล่าสุด
กูไม่ได้อยู่บ้านกลางกูอยู่ไกลมาก
กูบ้านกลางอยู่ชั้นสอง
โอเคกำลังกำลัง
ดิชากำลังปั่นโอ้มันวิ่งผ่านดิชาแล้ว มันวิ่งผ่านดิชาแล้ว
โดดแล้วรอเฮียโดดดิ วิ่ง เอาเฮียเดินเอากูเอาวิ่งไม่ออกไอ้สัตว์
กูพยายามจะหาเครื่องอยู่เนี่ย
วิ่งสวนกระแส
หา
<laughs> สวนกระแส แป๊บเพื่อนแขวนกูหน่อย
ส่วนกระแสตาย
มึงแขวนไหนเนี่ย
ไอ้มึงหาบ้านต่อก็ได้แขวนก็ไกลใช้ได้
ก็ตรงที่ที่ชายปั่นหรือเปล่าวะ
กูเจอ กูเจอเครื่องแล้วกูเจอเครื่องแล้ว โอ้ไปเช็คกันยังวะ
ไอ้มึงหันกล้องดิมึงหันกล้อง
มันไม่เข้าเว้ย
หันกล้องดิหันกล้อง
ไอ้กายกายมันต้องช่วยกูก็ได้เอ้ยเออช่วยถ้าช่วยได้ก็ดีนะรอรอถ้าถ้าแต่ถ้ากูเข้าฟรีสองก็ปล่อยกูเลย วิ่งไปแถวมึงไอ้กายวิ่งไปแถวมึง
คนที่เสียงมาละ กูต้องการจะไปช่วยมึง เออมันอยู่ใกล้กูเลยมันอยู่ใกล้กูเลย
โบกโบกโบกวัดกันโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก
ว้าโบกโบกโบก
โบกโบกโบกขึ้นขึ้นลงลง
โบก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 
ที่เดิมมันอยู่ไหนอะดิวตอนนี้มันได้เฝ้าปะ
ลงลงลงขึ้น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 มันไม่อยู่แถวกู
เออมันก็ไม่อยู่แถวนี้วะไปเลยก็ได้
อยู่บ้านกลางเนี่ย
เออดูจากทรงได้ใช่ เฮ้ยเสียงเฮียใครน่ะ
ดึงกูที
มาแล้วหนุ่ม
อ๋อ เจ็บจังเลยพี่กายขามันมาแล้วค่ะ
หนึ่งใจ
ไปดิ ไอ้เฮียติด
อ๋อไอ้ติดติดติด
ติดไอ้เฮีย ไอ้กูจุกไอ้กูจุก
เฮ้ย ไอ้ไก่กูจุกไอ้ไก่กูจุก
ไอ้กูโดนหน้าต่างเออ
ไอ้ไก่กูโดนไอ้ไก่กูเจ็บ
สี่คูณร้อย
กูไม่รู้ว่ากายถ้ามึงร่วงกูมี Borrowed Time อ่ะ
คือยังไงวะ
คือถ้าถ้าถ้ากูดึงมึงตอนกูได้ยินเสียงหัวใจของไอ้
โอ้ย
hunter อ่ะคือมึงจะไม่ตายคือมึงโดนตีเท่าไหร่มึงก็ไม่ตายเป็นเวลาแปดวิมั้ง
เฮ้ย รอบเหี้ยเลยกูกูกูจะพังไม้เหี้ย
มาไอ้เหี้ยกูได้ใช้ Borrowed Time แล้ว
อ่ะเดี๋ยวได้เวลาใช้ perk ที่มึงสะสมมาทั้งหมด เออไอ้กูดิ้น
กูจะไม่ได้ใช้ วันนี้แหละไอ้เหี้ย
อ้า มันเป็น first person
กูหน้าด้านแบบทเวทากองอ่ะ
เฮียขวาดมาโดนสองไม่เอานะ สี่คูณร้อย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ อย่าพอเข้ามา
อุ้ย
มันเอามาแล้วกูมัน
วิ่งวนมาชเวดากองจุ๊กเนี่ยครับกายอะไรมึง
มาแล้วกูเห็นแล้วเห็นแล้วละไอ้กูจุกอุ้ยหลบหลบหลังไม้ มาแล้ว
กูหากูไม่มีฮิว
จุก
อาเซลากุลาบาลาดีโอ้ เซลาบุลาบาลาดีเอาล่วงเลยเฮีย
กูไม่มี Dead Hard อ่ะอยากได้ Dead Hard มากเลย เฮ้ยที่มึงไปหาหลุมไหนก็ได้ฉันนะ โห
No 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 เราจะไม่ทิ้งเพื่อนเราจะไม่ทิ้งเพื่อน
แต่เพื่อนเราจะตายหมดแล้วนะไม่สิแล้วมึงกับกูสองคนนี่ว่ะ น้ำมันเข้ามันเข้าบ้านกลางไป
ทางแม่งหน้าด้านมาช่วยตะกอง แต่ไอ้เหี้ยวิ่งแบบสวนกระแส วิ่งแบบสวนกระแส ย่อย่อย่อแบบสวนกระแส
รักษาตัวเองมาได้แล้ว
มันเห็นกูมาสวนกระแส อ๋อหลังหักโอเคยัง
<laughs>
จังหวะนี้ไอ้ดิวกูวิ่งหนีมาสวนกระแส
ทำยังไงให้มันวิ่งเร็วๆวะเดี๋ยว
ดิวกูโดด
เอาดูเห็นแล้ว
ดิวกูหลังหักเอาไม่ตีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มันมากูแทน
เหี้ยอะไรน่ะ
มามามากูมามากู เฮ้ยเฮ้ยกูย่อแล้วนะ
หลังหักมันทีละกอง
เฮ้ยกูย่อแล้วนะ
เหี้ยกายมึงไม่น่าลงไม้เลยเหี้ย
ไอ้แกกูดิ้น
แต่ไอ้เหี้ยไอ้ดิวกูไม่หาหลุมจังหวะเนี้ย
โอ้ หาลงเลยหาลงเลยกูยื้ออยู่เอามามันปล่อยกู อ่ะปล่อยกูเถอะ อย่าได้ฮาร์ดกูดิเอาไปจัดไปนุ่มไฮไลท์ไป อ่ะอาจจะกูม้วนตัว สวย ถือว่าไฮไลท์ไปสาม
โมลีเลยกาย
หมดเลยหมดเลย
โมลีเลย
เออไอ้เหี้ยกูพูดผิด
ไอ้เหี้ยมันเอาโมลีแดงมาไอ้เหี้ยกายมึงดูดิไอ้สัตว์ชุดไฟครบเซตอะไอ้เหี้ยสู้ไงอะ
กูพูดผิดไอ้สัตว์ กูพูดผิดไอ้สัตว์กูบอกจะเอาไดฮาร์ด
ไอ้เหี้ยกูดูจากเสื้อไฟกูรู้แล้วว่าตึงอะ หลุมมาอะไรไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องพูดอะไรมากนะกูจะฟังเสียง